สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมนะครับมายด์ท่าใหม่ครับในรายการ My Story เหมือนเดิมครับ วันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีมาก เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาที่นี่ครับ วัดไร่แตงทองครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ด้านหลังของผมนะครับที่ยืนอยู่นี่นะครับ คือวิหารทองคำนะครับ หลวงปู่หลิวปุณณโกครับผม ซึ่งใหญ่โตมาก เป็นครั้งแรกของผมดีใจมากๆเลย สวยอลังการยิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ครับวันนี้นะเราลอดท้องเต่าหลวงปู่หลิวแล้วนะครับ พระที่อยู่ในวิหารทองคำนะครับ ที่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่หลิว เขาบอกว่าจะโชคดีมากๆเลยครับ
ภะคะวาติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันเทติโกอะคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวโยทิตันจังติปิโตขันจราปิโตขามรณังปิโตขังโสตปริเทวโตขโทมนัสสุปายาสาปิโตขาอังวิเยหิสัมปโยโกโตโขปิเยหิเวปโยโกโตโขยังปิยังนรมติตัณหาโกโนภวิชานันทิตังกสหคตาตัตระตัตราวินันทิเนไสยเททางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนเวสเวตุขนิโรโตอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโตจาโกปฏิเนสั โมโหติอนังขยาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติธัมโมปนิทังตัวปนิโรโทอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเมภิกขเวปุเตอนันโนตุเตสุธัมเมสุจักขุ สมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอภินันโทมิตัสเมนจะปนวายะปรณาสมิปัญจมาเนอายะสมะโตโกทานยาสวิรทังเวธมลังธรรมจักโขอุตปาติยังเกติสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติภวติเตสะภะคะวะ เรสังกยานานันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยะสุจยมังคะเรอปรานิตปันตังเกสีเสปรวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปัตโตปโม ตติสุนัขปัตตังสุมังค รังสุปัมปาตังสุหุนติตังสุขโนสุโมหุนโตจะสุเยนทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังเต ปาทากิเนตเมพุทธาปราปาทาปัจเจกานังตยังมรังอรหันตานังตเตเตนะระคังวันทามิสาปาโส มาสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวอนาถา ราชเสมานาเกเตสมันตาตัตโยจนะตตตาสานิพุทธาจารปริเทเน ราคันโตสุราคันโตอิมาสมิง สานิปัจเจกพุทธาจารปริเกเต ราคันโตสุราคันโตอิมาสมิงมงคลจักรวาลตัตโยจนะตตตาสานิสังฆาจารปริเกเต ราคันโตสุราคันโต
ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านทุกประการ เอ้าร่ำรวยร่ำรวยเอามาเพื่อความไม่แลกกันแล้วกันนะ อืม กี่โมงแล้ว ทุ่มละ
ทุ่มสิบสี่
ชีวิตังยาวเนปานังสรณะคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวเนปานังสรณังคัจฉา มิโยจักขุมาโมหะวรันตังติลสานามามิโลกัสนาทานจะวินายการจะการเตชะสาเตชยเสติโหตุสัพพันตรายาจะวินาศคาสวิสุทิมาคัมนิยานิโกตัมมตราสการิสาตาวโหสันติกโรสุติโนธัมมังวรันตังติลสานามามิโมหะปทารังอุปสันตคาหังก เตจะสะเปชยเสติโหตุสัพพันตรายะจะวินาศเมตุสามนัสสาภาเพนะเนกามิโนโคตมัสสะสนังนิเตปันติปัตตาอมตังวิไทหรันธามุตังเอพุเตพุทธมานาอิตังวิสังเกรัตนังปเนตังเอตนาอเปตยานจากุมาเอกราชาหเรสวานโนปตวิปภาโสตังตังนามาสามิหเรสวานังปตวิอัญญาธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัญจวาเชนะโหตุเตชยมังคสัทธาโสทิ ภาวันตุเต ทุกขปตาจนิทุกาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตัง อิสัมปตังบุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติ ลังเกสีเสปตวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปันโต ปโมกติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตา ลัตโยชนะสัตตหะลานิพุทธชารปริเขเต ลาคันโตสุรคันโตอิมาสมิงมงคลจักรวาลตั้งแต่ที่ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วตะเกียบจานมาป้องกันล้อมรอบรอบกอบตัวอนัตตา ลาจะเสมานาเขเตสมันตาสันตโยชนะสัตตสหัสสานิ ชารปริเขเต ลาคันโตสุราคันโตอิมาสมิงมงคลจักรวาลตั้งแต่ที่ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันอ้อมรอบรอบครอบตัวอนัตตา ราชเสมานาเกเตสมันตากันตโยชนะสตสะ
เหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงพ่อเริ่มปรโมเสร็จสิ้นวาระที่สามไปที่เรียบร้อยผู้หนึ่งผู้ใดโยมคนหนึ่งท่านใดได้นำไปใช้ได้นำไปติดรถได้นำไปติดบ้านได้นำไปติดตัวจะเกิดสิริจะเกิดมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยนะด้วยลาภยศด้วยทรัพย์สินเงินทองนะถึงยามจนก็ไม่จนถึงยามเจ็บก็ไม่เจ็บขอให้ทุกคนทุกท่านได้เก็บบูชาไว้โมทนาสาธุกับบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสนะได้เช่าบูชาเหรียญพญาเต่าเรือนของหลวงปู่เริ่มนะรุ่นนี้หวังว่าทุกคนนั้นจงมีความสุขจงมีความเจริญเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยประกอบสิ่งหนึ่งประการใดขอให้โยมทั้งหลายประกอบที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอให้สิ่งนั้นนั้นจงผ่านสำเร็จจงผ่านสำเร็จมีทรัพย์สินเงินทองเป็นมหาเศรษฐีด้วยกันทุกคนด้วยกันทุกท่านเทอญ
ครับตอนนี้นะครับที่ผมอยู่ตรงนี้คือพระอุโบสถของวัดจุกกระเฌอนะครับวันนี้เรามาทำอะไรกันที่พระอุโบสถใช่ไหมคือนี่ไง เห็นไหม วันนี้เราจะมาเป็นสักขีพยานนะครับในการนะครับคละเลขของเหรียญพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเริ่มปรโมนะครับรุ่นมหากุศลทานบารมีนะครับสำหรับคนที่ทำบุญไว้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงนะครับ
เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก หนักมากบอกเลย ครับตอนนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการคละเลขลงกล่องนะครับสำหรับเหรียญนะครับพญาเต่าเรือนของหลวงพ่อเริ่มปรโมครับผมนี่ตามด้านหลังผมนี่เลย ครบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์ครับเนื้อทองแดงครับ นี่ครับสำหรับแจกงานกฐินนะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ตุลาคมนี้นะครับขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาที่วัดจุกกระเฌอศรีราชาชลบุรีนะครับ ครับและถ้าเกิดใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ